เก๋งชนนักเรียน 3 คนคาทางม้าลายหน้าโรงเรียนย่านพญาไทจะทำอะไรช้าๆหน่อย
อื
อยากจะถามความเห็นคุณผู้ชมเหมือนกันค่ะ
มครับ
ช่วยกันคิดหน่อยว่า
อืม
ทางม้าลายเนี่ยทำยังไงให้มันปลอดภัยดีนะคะเพราะว่าทางม้าลายตีเส้นไปก็คิดว่าข้ามถนนตรงนี้แหละดีที่สุดแล้วธงแดงก็แล้ว
อืมครับ
เจ้าหน้าที่ก็แล้ว หน้าโรงเรียนก็แล้วก็ยังเป็นอย่างนี้ค่ะ ไปดูโดนชนทีละ3คนเลย น้องข้ามทางม้าลายแท้ๆเนี่ยมีคนมาโบกธงแดงให้ด้วย
อื มครับ
มากันแล้วค่ะ แล้วรถก็ขับออกมาจากคอนโดสีดำ
เออ โอ๊ย
ชนทีละ 3 คนเลยเปรี้ยงเลยค่ะ
อย่างงี้เลยเนี่ย อื
ล้มระเนระนาดกันไปเด็กๆจะข้ามถนนฝั่งนั้นไปโรงเรียน
มครับ
ถามว่ารถคันนี้ทำไมไม่เบา และชนแล้วจะเป็นนี่ไหมเทกระจาดเกลื่อนเลยอะเจ้าหน้าที่ยืนกัน 4-5 คนใส่ชุดเพื่อที่จะรอเด็กข้ามถนนนะคะทำทุกอย่างแล้วจริงๆอะก็ยังจะมาชนได้ค่ะ ผู้ชายคนนี้ขับรถข้ามมาตรงโรงเรียนย่านพญาไทค่ะธงแดงไม่เห็นเหรอทำไมไม่ชะลอทางม้าลายทำไมไม่หยุดคนก็ถามกันไป Facebook ก็โพสต์ค่ะก็ด่ากันด้วยแหละ ว่าทำแบบนี้จิตสำนึกไปไหนหมดเนี่ยนักเรียนโดนชนกันไป3คนม.4 ม.2 ม.4 1 คนม.2 2 คนนะคะได้รับบาดเจ็บเยอะด้วยวันนี้เองคุณแม่ของน้องๆเขาไม่ยอมกันแล้วค่ะเขาบอกว่าเอาลูกชายไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วโดนชนแบบนี้สมองกระทบกระเทือนไม่ใช่ว่าถลอกปอกเปิกแล้วกลับบ้านไปจะอาบน้ำนอนได้เลยนะคะอาจจะมีอาการทางประสาทหรือทางสมองเดี๋ยวสมองบวมขึ้นมาทำยังไง
อืม อื มครับ
เด็กเริ่มมึนหัวแล้วละค่ะหลังจากที่โดนชนไปเมื่อวันศุกร์ที่19เดินมาแค่นี้เองนี่ไหมทำไมไม่หยุดเบื้องต้นบาดเจ็บกันเยอะค่ะเอาเป็นว่าที่พอจะมองเห็นก็ถลอกปอกเปิกฟกช้ำเย็บแผลเย็บคางกันไปคางแตกเย็บ8เข็มตกอกตกใจเด็กๆเองก็บอกโอ้โหไม่มีความปลอดภัยเลยเหรอเนี่ยก็ไปปฐมพยาบาลกันก่อนจนคนไม่อยากข้ามถนนตรงนี้แล้วค่ะถามว่าคนชนเป็นใครเขารีบค่ะเขาจะไปทำงานตายแล้ว
อ๋อ เออครับ เออ อื ม
พอชนเสร็จก็บอกว่า ดูแลกันเองนะไม่ได้มาดูอะไรเลยไม่ได้มาดูว่าน้องเจ็บไหม้มีอะไรพี่ช่วยหรือเปล่าไม่ค่ะบอกว่าให้ประกันคุยแล้วกันไอ้ผมเนี่ยจะรีบไปทำงานคนก็บอกแหมพี่พี่ก็ยังมีกระจิตกระใจจะไปทำงานอีกเนาะเนี่ยไปชนกับเขาตรงทางม้าลายพอดีเป็นผู้ชายอายุ 49 ปีค่ะตอนแรกผู้ปกครองเขาโวยเลยล่ะว่าขอโทษก็ไม่ขอโทษไม่ได้ชนแล้วไปฟรีๆนะคะไหนจะมีค่าทำแผลค่าทำขวัญอีกล่ะเบื้องต้นเขาจ่ายกันไปตั้ง
ครับ โอ อื มครับ
15,000 ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็อยากจะพูดคุยค่ะเพราะว่าต้องมีค่าเสียหาย
อ๋อ
เรื่องก็ไปอยู่ที่สน.พญาไทค่ะไอตอนแรกที่ว่าไม่ขอโทษนั้นตำรวจก็บอกว่าอยากจะให้เคลียร์หน่อยในฐานะที่ขับชนเขาตรงทางม้าลายหน้าโรงเรียนเลยแล้วเขามีธงอะไรอันนี้ด้วยก็ถือว่าไม่มีจิตสำนึกเลย
อืมครับ
ไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างเดียวค่ะเบื้องต้นตอนนี้ขอโทษไปแล้วนะคะก็อ้างว่าสำนึกผิดไม่ทันค่ะเพราะว่าอยากจะไปตั้งสติก่อนล่าสุดก็ยกมือไหว้ขอโทษไหว้สวยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นอุทาหรณ์นะคะบอกแล้วบอกอีกเขาบอกว่าในต่างประเทศนี่นะถ้าเป็นสกูลโซนนะคะขับได้นิดเดียวแทบจะเคลื่อนไปเล็กๆๆๆไม่สามารถที่จะขับเร็ว
อ๋อครับ เออ อา ครับ ไม่ได้เลย
40-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ว่ากันไปแต่เมืองไทยนี่แหมไม่ดูเลยเนาะ
อืม อ้อพุ่งเลย
นี่ขนาดเขาโบกธงแล้วนะธงก็แดงทำไมไม่เห็นเลย
ครับนะ โอ้
โทษมันอาจจะเบาไปไหมล่ะ
นั่นแหละครับ
อาจจะต้องหนักกว่านี้ไหมล่ะ บ่อยเหลือเกินนะคะทางม้าลายกลายเป็นที่ปลอดภัยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
ครับ คิดถึงคดีของหมอกระต่ายนะครับก็อยู่แล้วนะครับนี่นะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง